ระหว่างลอตเตอรี่กับขนมปังคุณเลือกอะไร แน่นอนนะครับผมคุณก็ต้องเลือกดูคลิปนี้นะครับ ไม่รู้ทำไมนะครับผมแต่ว่าวันนี้เราจะมาสอนวิธีการย้อมสีกันนะครับ แบบ ไม่ละเอียดหรือว่าละเอียดเราก็ทำได้นะครับ มันง่ายมากแบบ ไม่กี่คลิกเลยนะครับ แค่คลิปมันดูยาวเฉยๆนะครับ การย้อมสีนะครับ อันจริงๆอ่ะ มันจะย้อมง่ายๆก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าละเอียดมากๆนิดนึงเนี่ย เราจะไม่สามารถแบบย้อมแบบคนธรรมดาเขาย้อมกันนะครับ ผมก็อธิบายไม่ถูกอ่ะเดี๋ยวดูแล้วกันนะวิธีย้อมสีแค่นี้เลย นะครับ อันดับแรกนะครับ ผมเราต้อง ระเบิดรูปออกมาก่อนนะครับ ให้รูปมันขยับได้นะครับ หรือว่า เอาง่ายๆก็คือให้รูปมันไม่ล็อกนั่นเองครับที่ layer นะครับเห็นทุกคนเห็นนะครับ layer ตอนนี้มันถูกล็อกไว้นะครับ เราจะคลิกขวา Layer from Background ก็ได้ หรือเราจะขยับมันนิดนึง มันก็จะ convert เป็น layer ให้นะครับ แต่ก็ผมก็คลิกขวาแล้วกัน แล้วก็กดโอเค หลังจากเราได้รูปมาแล้วนะครับ รูป Object ที่เราจะย้อมสีเนี่ย อันนี้ผมยกตัวอย่างเป็น Ducati Panigale ใน Roblox นะครับผมจะย้อม fairing นะครับ เพราะว่ารถมันเป็นสีขาว แต่ถ้าเกิดว่ารถใครเป็นสีอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ยกตัวอย่างสมมติเป็นสีแดงก็ทำได้เหมือนกันนะครับทำตามผมเลย นะครับ เราจะต้อง die cut ตัวเฟรมออกมาก่อนนะครับ เฉพาะสีขาวเท่านั้นนะ วิธี die cut นะครับ ตัวนี้ จะใช้เป็นอันนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น pen tool pen tool ก็คือข้างล่างนี่นะครับผม ถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวนี้เนี่ยแล้วเรามาใช้ในงานเนี่ย อาจจะไม่ละเอียดมาก อาจจะค่อนข้างเร็ว ระดับหนึ่งนะครับ กับงานที่ไม่ได้ละเอียด แต่ถ้าเกิดว่าต้องการความละเอียดเนี่ยต้องใช้ pen tool นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ทั้งสองอย่างเลย รอบแรกนะครับผมจะใช้เป็นพู่กันนะครับว่าใช้ยังไง เนี่ยเอาเมาส์คลิกซ้ายเนี่ยลากได้เลยนะครับ ลากตัว รถเลยนะครับ ตัวที่เป็นสีขาวนะครับดูดีๆนะครับผม เพราะว่าผมก็บอกไปตอนแรกเนาะว่าสำหรับงานที่มันดูง่ายๆนะครับ ที่มันแบบไม่ต้องใช้อะไรเยอะตัวเนี้ยจะแบบช่วยประหยัดเวลาเยอะเลยครับตอนนี้ก็ลากสีขาวหมดแล้วนะครับ ติดท่อมาด้วย เราก็กด Ctrl J นะครับ เราก็จะได้มาอีก layer หนึ่ง เสร็จแล้วเราลองปิดตาตัวข้างล่างดูครับว่า ไอ้ที่เรากดมาเนี่ย เห็นว่ามันไม่ได้ละเอียดนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะตัวพู่กัน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาทำแบบไม่ได้ใช้พู่กันกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะ mark เอาไว้นะว่าอันนี้มันคือพู่กันนะครับอ่ะ layer สีฟ้านี่คือพู่กันนะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะลองใช้เป็น pen tool นะครับ กดตัว P นะผม หรือว่ามาจิ้มตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็มาจิ้มนะครับ เลือกจุดเริ่มต้นนะครับ ตามใจชอบเลยนะครับ อย่างที่ผมเคยมันวิธีแบบตอนที่ผมทำกระป๋องอ่ะ ก็ลองไปดูได้นะครับว่ามันกดยังไงนะ Die cut ทุกอย่างแล้วนะครับผมให้มันมาบรรจบที่จุดๆเดียว จากนั้นนะครับก็กดคลิกขวาแล้วก็ make selection นะครับ0แล้วกดโอเค แล้วทีนี้เราก็กด Ctrl J ผมจะทำสี layer นี้แบ่งไว้นะครับว่าสีแดงคือ layer ที่เราใช้ Pen Tool สีฟ้าคือ layer ที่เราใช้พู่กันนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูความต่างกันนะครับ อันนี้ผมใช้Pen Tool นะครับ ส่วนอันนี้ผมใช้พู่กันความต่างไหม พู่กันเนี่ยก็คือเห็นไหมครับว่ามัน auto ของมันนะครับ ตามที่เราเลือกไว้ นั่นเองก็จะแบบยับยุยี่นิดนึงนะ ออกแนวทุเรศนิดนึงนะครับ แบบทุรังทุรังนะครับ มันก็จะดูเหมือนงานชุ่ยๆอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ Pen Tool นะครับจะเห็นว่าเส้นทุกอย่างเนี่ยคมกริบหมดเลยนะครับ ดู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 อันนี้ตัวผมอาจจะบังอ่ะ เนี่ย เห็นปะ ผมจะไม่เลือกอันนี้นะครับ ผมจะเลือกอันที่ดีที่สุดก็คือ อันที่ผมใช้ Pen Tool ก็ปิด layer อันนี้ไปนะครับ layer ที่เป็นตัวต้นฉบับเนาะ ก็มาใช้ layer นี้นะครับ อันดับแรกที่เราจะลบก็คือไฟนะครับผมไฟหน้า ผมจะใช้คีย์ลัด Shift E 3 ครั้งนะครับ อันนี้ 1 Shift E แรกนะครับ จะเป็นวงกลม Shift E 2 Shift E 3นะครับ Shift E เนี่ยจะมี 3 ขั้นตอนนะครับ Shift E อันแรกเนี่ยจะเป็นยางลบธรรมดานะ Shift E อันที่ 2 จะเป็นยางลบที่แบบลบให้เห็น background นั่นเองนะครับ เนี่ย แต่ถามว่ายางลบธรรมดามันลบเห็น background ไหมมันเห็นเหมือนกันครับ แต่ว่าถ้าเป็นอันเนี้ยมันจะแบบเป็นเฉพาะเจาะจงใน layer นั้นเนี่ย ส่วน Shift อันที่ 3 สุดท้ายนะครับ คือลบทีเดียวนะครับ อย่างเช่น อย่างเงี้ยมันก็ลบทีเดียวมันก็หายนะครับ จะได้ประหยัดเวลานะครับ ไม่ต้องมาแบบ เห็นปะนะครับผมจะใช้ Shift E 3นะครับ ก็กดลบไปเลยนะครับ แล้วค่อย Shift E 1ใหม่ มาเก็บรายละเอียดอีกที อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ลบไปอย่าง winglet นะครับผม winglet ก็ลบได้เหมือนกันครับ Winglet ก็ต้องเก็บรายละเอียดนะครับ เพราะว่าอาจจะชุ่ยนิดนึงนะครับปึ๊บให้เหลือแต่สีขาวอย่างเดียวเลยนะ แนะนำก็ตอนกดลบทีนึงก็ดูดีๆนะครับ ว่า เอ๊ะ เราลบอะไรผิดไหม แล้วก็กดลบหนึ่งทีกด Ctrl Z ตามนะครับ เพื่อสังเกตซ้ำไปซ้ำมานะครับ จะได้รู้อ่ะอย่างไอ้ตรงแฮนด์เนี่ยไม่มีอะไรก็ลบอ่ะตรงนี้เราก็มาเก็บรายละเอียดนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมได้เฟรมในรูปที่เป็นรูปนี้มาแล้วนะครับผม ก็อันดับแรกนะครับ เราจะต้องทำให้มันกลายเป็นสีเทาก่อนนะครับ กด Ctrl U นะครับ ผมลืมบอกอ่ะกด Ctrl U แล้วก็เลื่อนอันนี้นะครับ บรรทัด2ไปซ้ายสุดนะครับ ให้มันเป็นสีเงาๆอย่างนี้ แล้วก็เลื่อน lightness ลงนิดนึง นิดเดียวพอโอเคประมาณนี้นะ ดูตามชิ้นงานของตัวเองเลยครับ อย่างของผมก็เลื่อนนิดเดียว ทีนี้เนี่ยเราก็กดคลิกขวานะครับ แล้วก็ blending option เลือกมาที่ color overlay นะครับปึ๊บ ตอนนี้มันจะเป็น normal อยู่ให้เปลี่ยนเป็น hard mix นะครับ พอเปลี่ยนเป็น hard mix เนี่ยเราก็เปลี่ยนสี ผมจะยกตัวอย่างเป็นเมื่อกี้รถผมมันเป็นสีขาวใช่ไหม สมมติว่าผมเปลี่ยนเป็นสีเขียวไหม สีอะไรดีวะ ม่วงแล้วกันอะ ม่วงผมก็เลือกสีตามใจชอบนะครับ คือเราจะเลือกสีอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าตรง opacity ของ hard mix เนี่ย เราต้องปรับลงหน่อย ปึ๊บ อ่ะสมมติว่าประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองเล่นสีดู ผมอยากได้สีม่วง ก็กดโอเคปึ๊บ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะ เสร็จแล้ว แล้วก็ลองมาเปิดลูกตา ตรงนี้นะครับ ลูกตารูปต้นฉบับอะ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ ดูกติสีม่วง เราจะเปลี่ยนสีอื่นก็ได้นะเผื่อน้องๆอยากเปลี่ยนเป็นสีเขียว เนี่ย เราก็ดูตรงนี้เลยนะครับ ตามใจเลยทีนี้ ดูกติสีแดง ต้นฉบับ สีฟ้า คือได้ทุกสีเลยนะครับเราจะเล่นให้มันแบบ สีสว่างหน่อยก็ได้ หรือลงมาอย่างนี้ก็ได้เนี่ย ให้มันดูหม่นๆอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับผมตามใจชอบเลยนะ สีฟ้าแต่อย่างผมอะตามจริงแล้วผมชอบสีม่วงนะครับ โอเค กดโอเค เรียบร้อยครับคลิปนี้ นี่ดูกติสีม่วง เปลี่ยนจากขาวเป็นม่วงนะครับ